นี่ก็ทำระบบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปซื้อออกมา มีออกอยู่ตรงนี้นะคะแยกเป็นสองหลังอันนี้มันงึงสายพี ให้ออก ตายไปตัวหนึ่ง ก็อันนี้เป็นโกสสายดำสองตัวสองฝั่งนี้เป็นสายดำ2 นิ้วหนึ่งแล้วก็สองฝั่งนี้เป็น1 เซนเป็นโกสส้มพี่เขาแถมให้ มันไม่เห็นหรอกนะ เดี๋ยวขอซูมให้ อ่ะ ตัวนี้ มันใส่ แม่จ๋าเห็นแต่กระดูกมัน โอเคหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวอยู่ไหน อยู่นี่ ตรงนี้ก็เป็นโกดอันนี้เป็นโกดสายดำมี อันนี้ใหญ่มาก1 นิ้วไม่มากอะ ลองเดินได้1 เดือน อันนี้ก็ ตัวเมียปะ1 นิ้วเช่นกัน รู้สึกหวังกับตัวนี้มากเหมือนจะด่างอะแต่ก็ไม่น่า อันนู้นเป็น อันนี้เป็นเคฟิตอะ สายพี อันนี้เป็นสาย PB เดี๋ยวรอพฤหัสจะไปซื้อดินอะไรมา ซื้อหินดำมาใส่ให้มันนิดนึง เดี๋ยวยังไม่มาทยอยแกะกล่องเรื่อยๆนะตอนนี้ ได้ฟรีเยอะ นี่ตัวนี้หนึ่งตัว โอเคก็ไปแล้วนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวอัพคลิปเลี้ยงเรื่อยๆนะเพราะว่ามีมาบ่อยมาก ไปแล้วนะ บ๊ายบาย